แกต้องดูแลยายจูนให้ดีนะตาจักร เมื่อ2 วันก่อนฉันก็ไล่ไอ้หนุ่มที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อออกจากบ้านไป แม่มันไว้ใจกันไม่ค่อยได้ แล้วต้องคอยระวังอย่าให้น้องไปคบผู้ชายเด็ดขาดเลยนะ
ค่ะ
เข้าใจไหม
แม่นี่ไม่อยากไปเลยนะ นี่แล้วก็ต้องดูแลน้องให้แม่ด้วยนะ รู้ไหมอย่าปล่อยให้น้องซนมากนักล่ะ
น้ำให้ดีนะ
นะ
ค่ะ
อ่ะตาจักร แกดูแลตาจิมให้ดีด้วยนะ
ครับ
อ่ะแม่บอกลูกซะหน่อย
จิมจ๋าลูกอย่าซนมากนะครับ แม่คิดถึงลูกนะครับ ชื่นใจลูกรัก นี่ดูแลน้องดีๆนะลูก
ครับ
อ่ะ ไปแล้ว เอาไว้ อย่าซนนะ
จูนก็เหมือนกันนะลูกนะ แม่ห่วงจังเลยเนี่ยดูแลบ้านแทนแม่ด้วยนะ
ได้เลยค่ะ
Happy Honeymoon นะครับคุณพ่อคุณแม่
จ้ะจ้ะ
ไม่ต้องห่วงนะ
อย่าลืมซื้อของมาฝากนะคะ
จิมลูกจ้าดูแลน้องดีๆนะลูกนะ
ดูแลน้องนะ
ครับไม่ต้องห่วงหรอกครับ อ้าว จูนสอบเสร็จเมื่อไหร่
อ๋อพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งค่ะ
ของเกมสอบได้ที่หนึ่งครับ
เก่งจังเลยครับ
พี่สวยกับมาลอยเนี่ยมันสนุกไหม
สมบูรณ์ สมบูรณ์
พาน้องสวยไปเที่ยวมาน้องสวยต้องให้รางวัลพี่นะต้องให้พี่หอมแก้ม150 ทีนะจ๊ะนะ นะน้องสวยนะโอ้โหเอ้ย150 ทีเองแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เสร็จนะจ๊ะ รอพี่หน่อยรอพี่หน่อยจ้ะนะจ๊ะนะจ๊ะนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเร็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 ว
Good morning ครับพี่จักร
Morning ครับเจมส์
เดี๋ยวค่ะคุณจิมใส่ถุงเท้าก่อน
ที่มันคนละข้างกันนี่ครับพี่สวย
วิขอโทษค่ะ เดี๋ยวพี่สวยไปหยิบมาให้ใหม่นะคะ
สวย เดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวไปตามสมบูรณ์มาหน่อย สายเดี๋ยวเพิ่งไป
จักจะเอาอะไรคะ
นี่ ต้องใจกล้าหน่อยสินิพีวันนี้สอบเสร็จเป็นวันสุดท้ายแล้วนะ เธอจะต้องพยายามหน่อย รู้ไหมว่าจูนเนี่ยเขาชอบเธอมากเลยนะ
ก็แต่พ่อแม่เขาสิ เธอก็เห็นน่ะวันนั้นไล่เราอย่างกับเราเป็นฆาตกรน่ะ ที่กับเธอลูกจ้าลูกจ๋าโธ่
อ่ะก็ฉันเป็นผู้หญิงอ่ะ
โธ่แต่เธอก็อาจจะเป็นทอมก็ได้เนี่ย
นี่บ้าทะลึ่ง
โอ้โห
นี่ ทำไมวันนี้ถึงมาสายจังเลยล่ะจูน เธอรู้ไหม ว่ามีใครบางคนเขารอใจแทบจะขาดอยู่แล้วนะเนี่ย
ก็ <laughs> มันมีเรื่องตั้งแต่เช้าอะสิพี่จากอะไล่สมบูรณ์กับเสือออกจากบ้านโทษฐานที่ชอบหนีเที่ยวกลางคืนบ่อยๆอะแล้วก็ทิ้งตาจิมนอนอยู่คนเดียวด้วย นี่รู้มะ เขาสองคนอะแอบมีอะไรกันในบ้านด้วยแหละ อืม แล้วแม่สายแม่ของยายสวยอะก็เป็นคนทำกับข้าวที่บ้านใช่ไหมล่ะก็เลยจะต้องพลอยออกพร้อมลูกไปด้วย
โอ้โห นี่พี่ชายของเธอนี่โหดชะมัดเลยนะจูน
ก็พี่จ๋าเขาเป็นคนเจ้าระเบียบอะนะแล้วก็เขาเป็นคนที่ชอบคนที่มีวินัยแต่เกลียดคนที่ไม่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เขาบอกว่าถ้าคนเราขาดสองสิ่งนี้นะก็แสดงว่าคนนั้นก็เป็นคนที่
ชั่วช้าสามานอย่างนั้นเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกจ้ะวีแค่เขาทนคนประเภทนี้ไม่ได้ก็เท่านั้นเองแหละ
อย่างนี้พีก็ไปหาจูนที่บ้านได้ละสิเวลาพี่จักรไม่อยู่บ้านน่ะ และยิ่งพ่อแม่จูนไม่อยู่บ้านด้วยอย่างเงี้ย ก็คงออกมาไล่เราเหมือนคราวที่แล้วไม่ได้
อืม
แกจะมาอ้างว่าท่องหนังสือ แต่แกก็เรียนกันคนละคณะ อย่าหาเหตุมาพบกันดีกว่านะ วินัทเนี่ยเขาไม่เป็นไรหรอกถึงอย่างไรเขาก็เป็นผู้หญิง แต่ไอ้นายคนนี้นะพอมาให้คบ เข้าใจไหมยายจูน อย่าให้พ่อเห็นว่ายังคบกันอยู่นะ
โอ้โห สวรรค์ทรงโปรดอย่างนี้พีก็ไปเที่ยวที่บ้านจูนได้ทุกวันเลยสิ
Morning ค่ะแจ็ค
อ้าวอันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็ พอเครื่องลงเนี่ยนะอันนี้ก็รีบมาหาคุณเลยไงคะ
อย่าห่วงเลยครับพ่อทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ครับพวกเราทุกคนสบายดีครับ แค่นี้ก่อนนะครับพ่อพอดีมีสายเข้ามาอีกสาย เที่ยวให้สนุกนะครับครับสวัสดีครับ เดี๋ยวขอทำงานแป๊บนึงก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลางวันเราไปทานข้าวกันโอเค
Yes sir <laughs> เออนี่แจ๊คคะทำไมคุณไม่บอกคุณพ่อคุณล่ะคะว่าคุณน่ะไล่เมดออกไปหมดแล้ว
เรื่องเล็กไหนอันนี่เห็นต้องไปบอกให้ท่านไม่สบายใจเลย ฮันนีมูนครั้งที่สองทั้งที ก็อยากให้ท่านมีความสุขที่เต็มที่ดีกว่า